เมื่อคืนเล่นเกือบเช้าเลย
ไอ้พลอยมึงเด้งไอ้ชิบ
อะไร
มึงเด้งต่อหน้าต่อตากูไม่ได้อีกแล้ว แล้วเดินมาประยุทธ์เดินสวนมามีศพ เดี๋ยว
ผมมาจากห้อง
ขอไล่เหตุการณ์
ผมศพอยู่ไหนก่อน
ไอ้พลอยเด้งออกมาจากท่อแน่นอน กูโหวตไว้ก่อน ส่วนนั้นคนที่สองกูเดินสวนกับประยุทธ์มาปุ๊บกูลนกูจะรีบไปกด emergency
เดี๋ยว เจอศพที่ไหนผมทำ quest อยู่ navigation
อยู่แถวแถวเดินออกมาจาก navigation นี่แหละกำลังจะไปห้องกลางจะไปกด emergency
ไม่คือพี่พลอยเดินสวนเข้าไปเหรอหรือว่ายังไงแล้วคือยังไง
ไอ้พลอยเด้งออกมาจากท่อ
เด้งออกมาจากท่อไหน
เอาอีกแล้ว
ท่อ
เด้งอีกแล้ว
ห้องขวาบนน่ะ weapon ห้อง
ท่อตรงไหน
weapon
แล้วศพอยู่ตรงห้อง navigation ใช่ไหม
weapon มีท่อ
อย่าปกป้องดีนะอย่าปกป้องนะปกป้องมีโดรนด้วยนะ
ใช่ อย่าปกป้องนะ
ผมโดนกล่าวหานึกออกไหมผมเข้าไปทำ quest ในห้อง navigation พี่แล้วผมก็เดินออกมาเขาจะไปแก้ไฟ
ดูเอิร์ธทำ quest หน่อยแล้วกันตาหน้าแต่ตอนนี้โพลี่เลยฮะเด้งเลยฮะ
ไอ้พลอยมึงเด้งไอ้เหี้ย
พี่พลอยไม่มีอะไรพูดเลยพี่พลอย
มึงเล่นเป็นที
พูดขึ้นหน่อยอ่ะ
กูว่าสงสัยมีไอดอลเป็นไอโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตมึงทำเหรียญตกไปไอ้พลอยไปช่วยหาไหม
กูไม่คิดว่าไอ้เมฆจะมาเพราะว่า อีสัตว์เอ้ยกูไม่ทันได้ดู
ไป เชิญครับเชิญห้องไฟ
A few moments later.
ใคร report
แม่งล็อกห้องด้วยล็อกห้องอยู่คนเดียว
ประยุทธ์
เนี่ยผมเพิ่งบอกพี่ตามเมื่อกี้ว่าพี่ใช้ทฤษฎีนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคนอื่นน่ะมันปิดประตูพี่ก็โทษผมคนเดียวดิ
ใช่กูมั่นใจ คราวหน้าถ้าเกิดกูผิดมึงโหวตกูเลย
อันนี้ อันนี้ขอพูดบ้าง ตอนที่ไปห้องไฟเนี่ยเหมือนจะไม่มีประยุทธ์นะที่ก็จะวิ่งมากด report
พี่ ผมเนี่ยเป็นคนกดเปิดไฟกับมือผมเองเนี่ย
มีแต่มันเดินออกมาคนแรกมันมากดประตูก่อน
แต่ไฟ
แต่
เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
คือผมเปิดไฟใช่ไหมแล้วผมเสร็จแล้วผมก็ออกมาทำ
ไฟยังไฟ
quest ไง
ไฟยังไม่เสร็จ
โจร
ใจเย็นไฟยังไม่เสร็จ
ไฟยังไม่เสร็จอะไรไฟยังไม่เสร็จอะไรอย่าผมเป็นคนเปิดติดกับมือแล้วมันเด้งหายไปเองด้วยอย่า
ไม่เด้ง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 ไม่ติดพี่กดแก้เมื่อกี้ใจเย็นไอ้ทิศแกนั่นแหละ
ไม่ติดมันยังไม่ติด
ข้อหาปกป้องพลอยเกินไป
พี่อคติกับผมเว้ยจริง
โหวตประยุทธ์เลยใครโหวตจะให้คนละ10 บาท
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่โต๊ะไม่เอาแต่โต๊ะ
ข้อหาปกป้องพลอยเกินไปเกินหน้าเกินตา
ผมไม่ได้ปกป้องไว้พี่ ถ้าพี่โดนกล่าวหาพี่ปกป้องตัวเองปะ
เออใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วบวกอาวุธไปก่อน ถ้าไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ก็มีพี่เบิร์ดอีกคนนึงเมื่อกี้ พี่เบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ห้องไฟอะไร
ว่าแล้ว
พี่บอย
sorry ลืมดู